ดูความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองกันหน่อยนะครับเรื่องของการเลือกตั้งสสนะฮะทุกพรรคก็ลงพื้นที่กันอย่างขยันขันแข็ง
ค่ะ อืม
อีกหนึ่งอย่างก็คือการเดินสายโชว์วิสัยทัศน์หรือว่าดีเบต
ใช่ค่ะ
ก็แน่นอนว่าก็มีหลายพรรคที่สอบถามไปยังพรรคพลังประชารัฐ
อืม
ว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเนี่ยไม่มาร่วมดีเบตบ้างเหรอ
อืม
นะครับล่าสุดพรรคพลังประชารัฐนะครับให้ฝ่ายกฎหมายของพรรคยื่นหนังสือสอบถามไปยังกกต.ว่าพลเอกประยุทธ์ในฐานะแคนดิเดตนายกของพรรคเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างจะช่วยพรรคในรูปแบบไหนได้บ้างจะเป็นการหาเสียงหรือขึ้นเวทีประชันวิสัยทัศน์เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรียังเป็นหัวหน้าคณะคสช.อยู่
ค่ะ
เรื่องนี้นายวิษณุ เครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายมีความเห็นว่ากฎหมายยังคลุมเครือนะครับ ถ้ากกต.บอกว่าพลเอกประยุทธ์ไปดีเบตได้ เจ้าตัวก็ต้องระมัดระวังคำพูด ควรจะพูดเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของตัวเองอย่างเช่นสิ่งที่เคยทำในอดีต ทำอยู่ปัจจุบันและหากได้เป็นนายกจะทำอย่างไรต่อไปแต่จะไปพูดนโยบายของพรรค ไม่ได้เนื่องจากพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ทั้งผู้สมัครสสและไม่ใช่สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ก็จะคนละสถานะอย่างคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเขาเป็นแคนดิเดตนายกและเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
คุณหญิงสุดารัตน์เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแกนนำพรรคเป็นแคนดิเดตนายก
อืม
แต่อาจารย์วิษณุบอกว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ย ไม่ได้เป็นสมาชิกอะไรของพรรคพลังประชารัฐเลย
อยู่ในสถานะที่แตกต่างจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคอื่นๆค่ะ
ใช่ ก็ต้องพูดแต่เรื่องตัวเอง ใช่ไหมวิสัยทัศน์เฉพาะของตัวเองนะครับ ขณะที่นายอิทธิพร บุญประคองประธานกกต.บอกว่าตามระเบียบการหาเสียงกำหนดให้ผู้ที่ร่วมดีเบตในเวทีของกกต.ได้ คือบุคคลที่อยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรค หัวหน้าพรรคและสมาชิกพรรค และยืนยันว่ากกต.ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันใคร
ใครๆก็อยากดูใครๆก็อยากเห็นใครๆก็อยากฟัง แต่ว่าปัญหาว่ามันเกิดข้อจำกัดขึ้นกับคนบางคนหรือไม่ เช่นพลเอกประยุทธ์อย่างที่ผมเรียนนะหนึ่งสมาชิกพรรคก็ไม่ได้เป็นสองหัวหน้าพรรคก็ไม่ใช่สามผู้สมัครก็ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรสักอย่างหนึ่งเลยเนี่ย ไอ้การที่ เอารูปไปเที่ยวติดตามเวทีต่างๆได้นั้นนั่นเป็นเพราะกกต.เขาบอกมาว่าทำได้ ถ้ากกต.ไม่บอกแต่แรกผมก็ไม่เชื่อว่า จะมีใครกล้าเอาไป
ตามระเบียบหาเสียงเนี่ยบุคคลที่สามารถที่จะดีเบตได้ในงานดีเบตที่กกต.จัดขึ้นมี3คนก็คือ1หัวหน้าพรรคการเมือง2สมาชิกพรรคการเมือง3บุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี ครับ
ดูเหมือนทางพรรคต้องการให้ทางกกตเนี่ยมาเป็นเกราะป้องกันท่านประยุทธ์ด้วยหรือเปล่าคะ
ผมพอก่อนได้ไหมครับนะฮะ คือเราคงไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันนะครับเราทำหน้าที่ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งแล้วก็เป็นกลางนะครับ
ทีนี้ถ้าจะพูดถึงเวทีดีเบตหรือว่าการประชันวิสัยทัศน์กันเนี่ยนะคะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มองว่าอยากจะให้เวทีดีเบตมีมาตรฐานเหมือนในต่างประเทศที่ส่งเสริมให้คนที่อาสามาทำงานให้ประชาชนได้พูดคุยกันในรูปแบบที่สร้างสรรค์ มองว่านักการเมืองที่สื่อสารข้างเดียวประชาชนจะไม่ได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนไม่มีการนำข้อมูลมาเปรียบเทียบหรือหักล้างกัน ส่วนพรรคอนาคตใหม่มีหลายประเด็นค่ะมาดูประเด็นแรกกันก่อนนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยไปยื่นหนังสือถึงกกต.นะคะ ให้พิจารณาส่งศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคอนาคตใหม่ ประเด็นก็คือเว็บไซต์ของพรรคที่มีการเผยแพร่ประวัติของหัวหน้าพรรคค่ะนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่มันมีความคลาดเคลื่อนไม่เป็นความจริงเนี่ย
ครับ
ทางนายศรีสุวรรณบอกว่ามันเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทำให้ประชาชนเข้าใจผิดคือปล่อยให้เว็บของพรรคนำเสนอข้อมูลนี้นานกว่า5เดือนมันเป็นการกระทำที่ส่อเจตนา นะคะ
คือเว็บไซต์พรรคอนาคตใหม่ขึ้นประวัติ นายธนาธรไว้ว่าเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมด้วย
ใช่
แต่ว่าความจริงแล้วเขาเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดแล้วก็เพิ่งแก้ไขประวัติตรงนี้ก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตแล้วก็ไปยื่นนะครับพรรคอนาคตใหม่มีอีกเรื่องหนึ่งฮะก็คือ มีช่วงเวลาที่มีข่าวเรื่องนายธนาธร กับกรรมการบริหารพรรคจะต้องไปพบอัยการสูงสุดตามที่ถูกคสช.แจ้งข้อกล่าวหาให้ตำรวจดำเนินคดีเอาไว้กรณีไปไลฟ์ Facebook แล้วก็กล่าวหาพาดพิงคสช.ว่าใช้พลังดูด
ค่ะเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ใช่ก็โอ้โหพอคนรู้ข่าวก็มีแฮชแท็กเซฟธนาธรเนี่ย ขึ้นติดอันดับใน Twitter
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆก็ถูกถอดจาก Twitter ออกไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพราะว่า Twitter เขาจับได้ว่าพรรคอนาคตใหม่เนี่ยไปใช้วิธีในการปั่นแฮชแท็กหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะเรื่องนี้โฆษกพรรคอนาคตใหม่ออกมาชี้แจงนะครับ บอกว่า เรื่องที่แฮชแท็กเซฟธนาธรถูกถอดจาก Twitter เนี่ย ไม่ทราบสาเหตุที่ถูกถอดว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรแต่ยืนยันว่าพรรคไม่เคยปั่นกระแสหรือปั่นข้อความในโลกออนไลน์แต่เป็นเพราะได้รับความนิยมจากคนจำนวนมากที่ต้องการให้กำลังใจนายธนาธรกับพรรคอนาคตใหม่ซึ่งในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้นายธนาธรและกรรมการบริหารพรรคอีก2คนจะเดินทางไปสำนักงานอัยการสูงสุดอย่างแน่นอน
อืม